ชื่อสา
น้องสา
น้องสาเป็นคนที่เด่นมากในค่ำคืนนี้นะฮะ
ครับผม
พี่ก็จะไม่มีอะไรให้นอกจาก
อะไรฮะ
DVD ก๊อป
ของแท้
ของแท้จากห้างกรุงไทยเท่งน้อย Enjoy Show ดนตรีมาเอาไปเปิดทั่วชัยภูมิ
อัลบั้มของพวกเราเอง ไปเปิดฟังได้
เป็นของดีมาก ใครที่ไม่ขึ้นมาไม่ได้หรอกนะครับไมเคิลมอบดีกว่าเดี๋ยวเขาจะต่อยกูนะครับอ่ะดนตรีมา
ไม่ได้ อ่ะดนตรี ถ่ายรูป ยิ้มหวาน
พอละมั้ง แผ่นเดียวมันแจกบ้านแจกรถยนต์เรื่องไงเสียงปรบมือให้กับน้องสาด้วยครับนี่ไม่มีใครเฉียวชนนะฮะ
เสียดาย เอาทำไมไม่เฉียวชน
DVD ของเท่งน้อย ประโยชน์เยอะประโยชน์เยอะนะฮะ
อ๋อไอแผ่นเมื่อกี้เนี่ย
ประโยชน์เยอะจริงๆนี่ดูได้ด้วยฮะเพลงสตริงเพลงหมอลำอยู่ในนี้
โอ้โห
นอกจากจะดูชมได้แล้วนะฮะ
ทำอะไรได้อีก
ใครที่มีบุตรหลานนะฮะ
ทำไงฮะ
แซะขี้เด็กนะ โอ้ประโยชน์เยอะจริงๆนี่อาภาพรนครปฐมนะฮะท่านดูไกลๆนะฮะอาจจะอ้วนนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ลองมาดูใกล้ๆนะฮะ
ไม่อ้วน
เป็นยังไง
โคตรอ้วนเลยนะครับผม โอ้โหนี่